สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราพามาชมนะฮะรถกระบะตอนเดียวซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะสำหรับสายบรรทุกนะฮะผมนะฮะก็หลายๆท่านก็จะชอบเป็นอิซูซุนะครับเพราะทรงมันสวยเครื่องมันอึดมันทนนะฮะคันนี้ก็จะเป็น ดราก้อนพาวเวอร์ปีสองห้าหนึ่ง สองพัน อ่า สองห้าสี่สี่หรือว่าปี สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเทอร์โบนะฮะจากโรงงานตัวนี้ก็จะมีติดตั้ง power มาด้วยนะครับสภาพสีสันรถสวยเกือบทั้งคันนะฮะนะรถคันนี้เพิ่งเก็บมาเจ้าของเก็บมาแล้วเขานะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรเขาจึงขายนะฮะก็เป็นรถที่ตีเทิร์นมาเช่นกันนะครับส่วนสีสันก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนื่องจากเก็บแล้วก็มีการผ่านการใช้งานมาบ้างมันก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่รถตัวรถคือเดิมบางนะฮะค่อนข้างบางนะฮะดูยางนะฮะ ยางตัวนี้จะเป็นนะฮะ ยางไททันนะฮะของดีสโตนนะครับผมยางก็จะอยู่ปี สองพันสิบแปด นะฮะ แต่ว่าดอกยางยังเหลือๆเยอะนะฮะถือว่าดอกยางค่อนข้างดีก็สามารถใช้งานได้อีกอยู่นะครับผมนะตีไปสักปีหนึ่งถึงสองปีนะครับส่วนล้อนะครับเป็นล้อแม็ก นะ ก็เป็นขอบสิบห้านะครับแต่ก็จะมีแม็กไม่ค่อยสวยนะครับต้องไปทำสีใหม่ถึงจะสวยนะฮะแต่ว่าถ้าเราเน้นไปใช้งานก็ไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยแม็กเหมือนเขาเอาแปรงทาสีทาเอานะจริงๆการที่จะทำแม็กให้สวยนะครับมันต้องนะฮะลอกสีออกแล้วก็ โป๊กเก็บต่างๆจุดริ้วรอยนะฮะแล้วก็พ่นสีแล้วก็กลึงขอบนะฮะถ้าจะให้สวยก็กลึงเล่นเป็นขอบเงาด้วยนะครับแล้วก็ค่อยเคลือบอีกทีนึงนะฮะถึงจะสวยนะการมาทาแบบนี้มันก็จะดูพอดูได้นะครับแต่จะไม่ค่อยสวยนะครับอ่ะมาดูตัวรถดีกว่านะฮะตัวรถสีสันน่ะเก็บมาค่อนข้างดีมากนะครับ นะภายในนะฮะภายในก็เป็นกระจกมือหมุนนะฮะมันไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับสำหรับตอนเดียวนะฮะหลังคาก็เป็นหลังคาแข็งแล้วนะครับผมนะฮะ เนี่ยคอนโซลสวยหมดนะฮะ คอนโซลสวยเบาะไม่ขาดนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารมาดูกันคันนี้นะครับ นะฮะเป็นเล่มที่เปลี่ยนใหม่เนื่องจากรายการเต็มนะครับแทนรายการเต็ม เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี ปี สองห้าสี่สี่ ธันวานะครับนะฮะก็เกือบที่จะเป็นปี สี่ห้า คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้ก็ ส่วนตัวบุคคลเราจะไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับเพราะเดี๋ยว มีผลของเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับมาดูหน้าสิบหกหน้าสิบแปดนะครับหน้าสิบหก พันห้าสิบบาทนะฮะคันนี้ป้ายทะเบียนลพบุรีนะครับ หน้าสิบแปดมีแค่ แทนรายการเต็มนะฮะรถคันนี้นะครับก็มีแจ้งย้ายนะครับผมนะฮะแจ้งย้าย มาที่ขอนแก่นแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม วันก็จะรับโอนนะฮะถ้าคันนี้นะครับท่านใดที่ต้องการอยากใช้ป้ายขอนแก่นหรือว่า ลูกค้านะครับที่ซื้อไปอยู่ขอนแก่นนะครับก็ไปสามารถไปโอนได้เลยนะครับเพราะว่าผมแจ้งย้ายไปให้แล้วจะต้องจะไม่ได้เสียค่าแจ้งย้ายอีกก็คือโอนเลยนะฮะแต่ถ้าคันนี้นะครับ ยังไม่จบนะฮะถึงเวลาโอนประมาณวันพุธวันพฤหัสนะฮะผมก็จะโอนมาที่เป็นขอนแก่นนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับก็จะเป็นป้ายขอนแก่นนั่นเอง อ่าไม่มีอะไรนะภาษีไม่ขาด นะครับ มาดูด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังก็สภาพดีนะครับยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับมีแผ่นปูพื้นที่เขาปูมานะครับ ดูพวกนี้นะรายละเอียดพวกนี้ก็ยังดีอยู่นะครับผมอันนี้เป็นเหล็ก หมุนยางอะไหล่นะครับผมนะฮะ ต้องเก็บให้ดีนะเก็บไม่ดีมันจะมีเสียงดังนะครับเวลาขี่นะครับ อ่า โอเคนะครับดูรายละเอียดความเดิมนะฮะค่อนข้างเดิมมากเนี่ยพวกนี้ร่องพวกนี้ค่อนข้างตรงเดิมหมดนะฮะถ้าเราอยากดูรายละเอียดอีกเราแกะดูนะครับนี่เม็ดอาร์ค พวกนี้เดิมชัดเจนหมดนะฮะเม็ดอาร์คดากอนนะฮะที่เคยแจ้งถ้าท่านใดเคยดูคลิปนะฮะ เม็ดอาร์คมันจะเยอะมากถี่มากนะครับนะ เขาทำมาแบบนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่ดูทุกคันเลยไปเปิดดูเลยนะครับถ้าเป็นรถเดิม นะฮะเม็ดอาร์คจะค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับตัวดากอนนะฮะ นะฮะ แชททรงเชสซีดีนะครับแต่จะมีละอองสีติดอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการเก็บสาดให้นะครับเพื่อให้มันดูดีจริงๆไม่มีผุนะครับนี่ก็ยังด้านในก็ยังเป็นสีที่เป็นสี ชุบมาจากโรงงานนะครับผมนะฮะช่วงล่าง นะฮะ ยางหลังก็เป็นดีสโตนเช่นกันนะครับผมนะฮะ เนี่ยค่อนข้างบางนะครับมีริ้วรอยนิดหน่อย ผ่านการใช้งานนิดนึงนะครับเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วแต่ก็มีริ้วรอยเพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับ นี่ครับลอนกระบะนะฮะลอนกระบะยังถือว่าสภาพดีอยู่นะครับอาจจะมีปูดๆนิดๆหน่อยๆในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้นะครับตรงนี้มักเกิดเนื่องจากนะฮะ เนื่องจากเวลาเราวิ่งผ่านโคลนผ่านน้ำนะครับมันจะสาดขึ้นมาตรงยางกันสาดแล้วมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีนิดนึงนะฮะ แต่ก็พอยอมรับได้นะฮะตีไปสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังได้อยู่นะครับรถคันนี้จะไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาในส่วนของนะฮะไม่เอาแม็กไลเนอร์และเอาแม็กไลเนอร์นะครับผมนะฮะ ถ้าเอาแม็กไลเนอร์ก็เพิ่มประมาณ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมไปวิ่งไปหาซื้อมาใส่ให้นะครับ นะฮะนี่ครับ ค่อนข้างบางนะครับ เช็ดทรงเช็ดสีก็จะมีละอองพ่นสีนะครับที่เขาไม่ปิดนะฮะก็จะมีนิดนึง อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยแผงประตูถือว่าสมบูรณ์นะฮะคอนโซลถือว่าสวยนะครับผมนะฮะ ความเดิมนะครับ เนี่ยเส้นค่อนข้างตรงนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะพวกนี้นะครับ สีไม่ได้สาดเข้ามาเลยนะครับผม นะไม่ได้สาดเข้ามานะสาดรอบนอกนะครับ ก็สีสวยนะฮะก็ดูดีก็คือเป็นสีสวยแล้วสีเก็บมาแล้วนะครับผม อ่ามาดูทางนี้นะครับมาดูทางด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงเครื่องแล้วก็ลองขับมันจะมีตำหนิก็คือเส้นยางเส้นนี้นะครับที่ จริงๆแล้วเป็นยางที่เป็นชุดเดียวกันนะครับแต่อาจจะมีเรื่องช่วงล่างหรือตั้งศูนย์ไม่ดีนะครับมันกินยางขอบตัวนี้ไปดูข้างในนะครับข้างในดอกยางยังเต็มๆยังเหลือๆนะครับแต่โดนกินตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะหา เส้นใหม่ใส่ให้อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับนะเดี๋ยวหาเส้นใหม่ใส่ให้นะครับเพื่อการใช้งานที่ นะครับให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ภาษีก็จะอยู่หกหกธันวานะครับผม นะฮะ อ่ะนะครับด้านหน้าไฟ ครบทุกอย่างนะครับ เนี่ยมีไฟหลีครบหมด มาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคนะครับมาดูห้องเครื่องซุ้มซอกเดิมนะครับผมนะซุ้มซอกเดิมนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคานหน้าเนี่ยพวกนี้ยังอยู่หมดนะครับ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับไม่ได้แกะคานหน้าไม่ได้ชัดเจนหมดนะครับ เนี่ยซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมก็จะมีคราบ นะครับเดี๋ยวผมล้างเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่ามาก็ยังไม่ได้ล้างอะไรมากมายเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับกองตัวนี้ก็จะเป็นกองพลาสติกแล้วนะฮะตั้งแต่ประมาณปี สองพัน สองพันหนึ่ง จะเป็นกองพลาสติกนะฮะถ้าเป็น ปี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับหม้อกรองจะเป็นเหล็กอยู่นะครับตัวนี้แล้วก็หม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมเป็นหม้อน้ำทองเหลืองอยู่นะครับผมนะ โอเคนะครับความร้อนไอตัวกันความร้อนนะครับยังอยู่แต่ว่าก็จะสภาพ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับจะมีตรงกลางนิดนึงแต่อันนี้คือเป็นกันความร้อนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่ เนี่ยฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับไม่ได้ชัดเจนหมด นะครับ ผมขอค้ำก่อนนะครับใช้หัวนิดนึง <laughs> นะฮะ รอแป๊บนะครับขอค้ำฝากระโปรงก่อน นะวันนี้ถ่ายคนเดียว นะครับ พวกสติกเกอร์ยังอยู่กันความร้อนด้านหลังยังอยู่นะครับก็ถือว่าสภาพดีอยู่เป็นพวงมาลัย power นะครับนะฮะ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวจะพาลองขับ นะฮะ มาดูการทดลองขับนะฮะเมื่อกี้ก็ฝนตกนะฮะก็วิ่งเข้าร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาลองขับนะฮะ test ตอนฝนตกนี่แหละนะครับ เครื่องยนต์ก็ติดไม่ยากนะฮะตัวนี้ไม่มีวัดรอบนะครับนะฮะตัวนี้จะไม่มีวัดรอบ เพราะว่ามันเป็นตอนเดียวนะครับผม มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะฮะมาดูกำลังอัด กำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ยังดีอยู่นะครับไม่มีไอกำลังอัดดีนะครับดูอัตราเร่งรอบเครื่องนะครับดูปั๊มการเทสปั๊ม มาดีนะครับไม่เข่งนะครับดูนะฮะ ปั๊มดีนะครับเครื่องยนต์แน่นดีอยู่นะครับ อ่าแล้วก็คันนี้นะฮะต้องแจ้งไว้ก่อนว่ารถ เคยมีเปลี่ยนประเก็นฝาสูบมาก่อนนะฮะอันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเจ้าของเขาเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าในเรื่องของ เครื่องยนต์กำลังอัดดีนะครับเรามาดูนะฮะในส่วนของหม้อน้ำเพราะว่ารถพวกนี้มันก็อายุเยอะบางทีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนประเก็นบ้างนะครับ หม้อน้ำที่เป็นเดิมนะฮะเนี่ยพวก สีที่เช็คจาก คิว ซี ยังอยู่นะครับผม หม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำทองแดงเหมือนเดิม น้ำยาไม่ขาดนะฮะดู นะครับ อ่านะครับ น้ำยาไม่ขาดแล้วก็เรื่องของ นะครับ ฟองอากาศน้ำระบบระบายความร้อนคือของเขาปกติดีนะครับผมนะในคานหน้ายังเดิมพวกนี้เดิมเพจเดิมนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ อ่าเดี๋ยวพาลองขับขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ นะครับตอนฝนตกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า นะฮะเมื่อกี้ก็ได้วิ่งเข้าร่ม แล้วก็จะมีปัดน้ำฝนนะฮะมันขึ้นข้างเดียวเดี๋ยวผมจะไปดูว่า ตัว เหล็กขาที่มันพ่วงมาหากันนะฮะมันหลุด นะเดี๋ยวจัดการ ดูให้นะฮะเดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเราขับตกแบบนี้นะต้องขออภัยที่ นะครับทัศนะการมองเห็นไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าตัวของคนขับมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับเดี๋ยวลองขับ มาดูในเรื่องของเกียร์อัตราเร่งนะฮะเครื่องยนต์ ว่าของเขามันจะเป็นอย่างไรนะครับ มาเปิดไฟหน้าหน่อยนะครับฝนตกไม่ไหวนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้รถเยอะมากนะครับ ต้องรอรถ ผ่านมาก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้ก็ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ส่วนลูกค้านะฮะที่นะครับอยากได้แม็กเลเนอร์ก็เพิ่มตังค์อีก ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาให้นะครับ ตอนเดียวมันก็จะแพงหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนะครับ มันต้องเข้าวิ่งเข้าไปซื้อในเมืองจะหายากนิดนึงนะครับ เป็นตอนเดียวนะครับ แล้วผมติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มตังค์แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ ผมจะโอนเป็นทะเบียนขอนแก่นนะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมเขาแจ้งย้ายไปแล้วนะครับ ก็รอน่าจะวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับนะต้องไปโอน โอนแล้วก็จะเป็นขอนแก่นนะครับผมนะฮะตอนนี้ยังเป็นลบน่าจะเป็นลพบุรีนะฮะนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปแจ้งแจ้งไปแจ้งย้ายแล้วนะครับ เหลือแค่โอนนะไม่ค่อยเห็น โอนมาเป็นขอนแก่นนะครับผม นี่เกียร์สามนะฮะ เกียร์สี่นะครับผม ช่วงล่างแน่นดีอยู่นะครับผมนะพวงมาลัย power ก็ปกตินะครับผมนะฮะเครื่องเกียร์ถือว่าดีเลยนะครับผมอาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของปัดน้ำฝนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ยางหน้าข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับฝนตกนะครับ ก็ไม่กล้าขี่เร็วมากเท่าไหร่ในนี้เกียร์ห้าแล้วนะครับ สนใจคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะฮะ สองเจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดเก้า เบอร์ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดเก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ สี่เจ็ดห้า สี่สี่สี่หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ก็ให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าลองอัดดูนะครับ เกียร์เข้าง่ายอยู่นะครับ เข้าแม่นอยู่อ่าดูด้านข้างหน่อยนะ <laughs> ว่าตรงหน้าผมปัดน้ำฝนมันไม่ทำงานนะฮะอ่าประมาณนี้ความเร็วนะครับขึ้นเนินก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจหารถตอนเดียวไว้ใช้งานสักคันนะฮะ ตัวนี้เป็น Dragon Power สองจุดห้า นะครับพวงมาลัย Power แอร์เย็นใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์ดีนะครับชัดซีสวยนะครับคันนี้เล่มเอกสารนะครับ พร้อมโอนนะฮะถ้าเป็นที่ขอนแก่นก็ยื่นเอกสารมาได้เลยครับนะฮะผมโอนให้พร้อมเลยนะฮะภายในวันสองวันนี้นะครับนะฮะถ้าผมยังไม่ได้ไปโอนมาเป็นขอนแก่นนะฮะเพราะว่าแจ้งย้ายไปแล้วนะครับนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจคันนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ถ้าเอาแม็กไลเนอร์เพิ่มก็เพิ่มตังค์อีก นะครับ ห้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวผมหาให้ขอเวลาวันสองวันนะครับ เราลองหาดูก่อนนะครับ ไม่มั่นใจว่าเขาจะมีสต็อกเก็บไว้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเก่า นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ